ชิมเลย พุทราบอมเบย์ ที่ระยองนี่เองครับ ปลูกกันหลังบ้านเนี่ยเดี๋ยวไปดูต้นต้นมันนะเป็นยังไงนะ นี่ครับคือต้นพุทราบอมเบย์นะครับ นี่ครับอยู่ที่ระยองนะครับเนี่ยนี่ลูกกำลังเป็นอย่างนี้เลยนะครับคุณผู้ชมครับ ผ่านไปผ่านมาเห็นก็เลยสนใจนะเขาขายอยู่ ก็เลยแวะซื้อเลยถามว่าเป็นพุทราอะไรเขาบอกพุทราบอมเบย์นะครับ พูดง่ายๆเป็นพุทราบ้านๆเลยนะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับปลูกนี่ฮะผมเห็นลูกเนี่ยโอ้โห เป็นลักษณะนี้เลยครับเนี่ยกำลังแบบหน้าเด็ดเลยนะครับ นี่นะครับ พุทราบอมเบย์นะครับคุณผู้ชมครับ โอ้ยเยอะเลยครับเนี่ย แถวนี้เขาปลูกก็ อนุรักษ์ไว้นะครับ ติดถนนเลยนะครับ ผ่านไปผ่านมาแวะอุดหนุนได้นะครับเนี่ยพุทราบอมเบย์นะครับ นี่ครับที่นี่ครับสวนพุทราบ้านคุณปู่ว่าอย่างนั้นเนี่ยนะครับเนี่ยนะครับ อ่าสวนพุทราบ้านคุณปู่เลย